สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับอันและร้าน M Signal อีกแล้วนะครับวันนี้จะพาไปพบกับ เอส ยู วี ราคาประหยัดบอกได้เลยว่าโคตรประหยัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นนี้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่และผ่อนยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาพาไปชมเลยดีกว่านะครับผมมาครับผมนี่นะครับเห็นด้านนี้รู้ไหมมาเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะจ๊ะ นะครับ MG GS ครับผม หนึ่งจุดห้า ที เอ็กซ์ ครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับท็อปท็อปยังไง นะครับท็อปยังไง นะครับท็อปตรงนี้แหละครับผมนะครับ นี่เลยซันรูฟนะจ๊ะ ครับ พาไปวนรอบๆคันก่อนนะครับนี่ครับ รอบๆคันดูก่อนนะครับ นี่ครับสีดำมาในสีดำนะครับ นะครับคันนี้สวยๆครับปี สองพันสิบเจ็ด นะจ๊ะ ราคา ทางเราเปิดเท่าไหร่ เห็นแล้วจะตกใจนะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตกก็ผ่อนประมาณ หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย แค่นั้นเองครับนะครับผมไปดูภายในกันดีกว่าครับผม ล้อเดิมนะจ๊ะล้อเดิมอยู่ ล้อเดิมอยู่นะครับไปพุ่งข้างในกันเลยไปชมข้างในกันอุ้ยนี่นะครับเห็นป่ะ นี่ปุ่มกดนะครับผมด้านนอกนะ ด้านในโทนออกสีดำเลยนะครับ นะครับโทนสีดำ นะครับนี่นะครับไมล์ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ไมล์เท่าไหร่เอ่ยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไมล์กันชัดไหมครับ ไมล์เก้าหมื่นนะครับผมนะ ไมล์เก้าหมื่นเองจ้าได้จอใหญ่ๆด้วยนะครับคันนี้สั่งงานด้วยเสียงนะครับ iSmart นะครับมาครบคันนะนี่ ปุ่มปรับนี่ครับปุ่มปรับอะไรนี่ครับ หลังคาซันรูฟนะจ๊ะ นะครับสั่งงานด้วยเสียง นะครับ Airbag เอ บี เอส ครับมาครบเลยนะครับอุปกรณ์ภายในนะครับสวยงามเบาะนงเบาะหนังเห็นไหมเบาะหนังเป็นไงครับแอร์ที่สำคัญนะจ๊ะมาดูกัน แอร์มีด้านหลังด้วยนะนี่ ดูด้านหลังนิดนึงนี่ครับนำเสนอแอร์หลังด้วยครับเป็นไงล่ะ โหในราคา สองแสนเก้าหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ โอ้ราคานี้คุ้มจริงๆนะครับคุ้มมากไมล์ก็น้อยครับปีก็ไม่ลึกนะครับนี่ ท็อปมี push start ด้วยนะจ๊ะ นี่ push start ด้วยนี่นี่นะครับ นะครับ push start ด้วยนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับใช้งานได้ครบครันนะจ๊ะคันนี้ มาดูมาดูห้องเครื่องกันนิดนึง มานะครับ ขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาต ดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับนะครับ นี่ครับเรียวๆนิดนึงนะกล้องอาจจะไหลนะจ๊ะ เอาดูห้องเครื่องกัน นะครับ มาจากซ้ายไปขวาเช่นเดิมจ้า นี่นะครับ นะครับเราให้ดูเลยตะคงตะเข็บนะครับ ลาบงลาเบลนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นะครับ สวยๆครับน้องน็อตนะครับ นี่ครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ครับเป็น เอส ยู วี ที่ราคาประหยัดนะครับผ่อนถูกๆออกรถ สามพัน นะจ๊ะพี่น้อง นะครับ ออกรถ สามพัน นะจ๊ะพี่น้องนะครับ ราคาถูกแสนถูกจ้าคันนี้เป็นไง เห็นรอบคันกันแล้วนะจ๊ะให้ดูเอียงนิดนึง แล้วก็มา ปั้งมาเจอผมครับผมนะปิดท้ายกันช่วงท้ายคลิปนะครับ กับ MG จี เอส นะจ๊ะตัวท็อปซันรูฟนะจ๊ะคันนี้ขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นนะครับกับผ่อนก็ตกประมาณ หกพันสี่ร้อย นะจ๊ะออกรถ สามพัน เช่นเดิมครับกับร้าน M Signal นะครับพัฒนาการ แปดสิบหก นะครับมาไม่ถูกยังไงก็ติดต่อทางผมได้นะครับมีข้อมูลต่างๆนะครับทิ้งไว้ให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราคารถนะครับเบอร์ติดต่อช่องทางการติดต่อต่างๆทิ้งไว้หมดนะครับหรือใครแคปรูปผมนะครับ มาเดี๋ยวมาคุยกันอาจจะมีส่วนลดให้สัก นิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับผมนะไหนๆก็เรามาซื้อขายรถกันก็อยากให้ลูกค้าได้รถในราคาถูกราคายุติธรรมผ่อนไม่แรงผ่อนไม่แพงนะครับผมกับรถถูกย่านพัฒนาการตัดใหม่ครับผมกับผมอั๋นนะครับแล้วก็ร้านอีกทีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับคันนี้นะครับผม MG จี เอส นะจ๊ะ ครับผมไปแล้วจ้ะมาให้ชมกันอีกทีนึง นะครับรอบคันกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอย่างรวดเร็วเลย นะครับ นะครับผมมา มานะจ๊ะ สวยๆครับผมคันนี้นะครับ จากกันไปจ้าครับผม นะครับสวัสดีครับ